ไอ้ไข่เว้ยไข่ขอปลาตัวหนึ่งเว้ย ขอปลาถ่ายรูปตัวนึง
เอาแล้ว
นั่นไง
อุ้ยโอ้ยหลุด
โอ้ยรุด ยิ่งใหญ่ด้วย
เตรียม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 สาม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 
ซ้ำเลย
ไม่ไม่โดนไม่โดนตัวเบ็ดไม่โดนตัวเบ็ด
ไอ้เหี้ยติด
เฮี
<laughs> ดูดิ
ย
ติดใบไม้มาอีก โอ้
นี่พุ่งออกมากัดอย่างสวยเลย
ยแม่ง ใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โห
ใหญ่เลยอ่ะมี
มันข้ามมาอยู่นี่ได้ไงวะ
อย่างน้อยก็ต้องมีแปดอ่ะ <laughs> กระโดดกัดเลยอ่ะ
โอ้โห
มันข้ามมาอยู่นี่ได้ไง
ไม่ลืมกด ลืมกดสปูน
หาเหยื่อเด้งเลย
เหยื่อมันไหลมันไหลมาแล้ว
เออ เหยื่อเด้งเลย
ข้ามฝั่งแล้ว
โอ้โห
บอกไข่ปั๊บแม่งกัดเลยเห็นไหม
<laughs>
ยังตกใจด้วยเมื่อกี้
แม่งพุ่งมาเฉย ดื้อๆเลย
อืม ซึ่งไม่น่าออกเลยนะตรงนั้นน่ะใช่
เออ ดื้อๆเลย ใหญ่ด้วย
หมายเดียวด้วยอ่ะ
ไงไข่มาไหม แล้วมันเลาะริมอยู่ฮะ
อืม
ตรงนั้นไม่เคยกัดใครด้วยนะ
อืมไม่เคยกัดใครด้วยอย่างนั้นนะ
อืมมันก็กัดผม
กัดได้ไง
อืม
อืม
ไอ้คนอย่างนี้
ตาไม่ตาบอดเนี่ย
เออ
ตีดีๆอยู่ข้างหน้าดูดิมันไม่กัด
คนอย่างนี้กัดได้ไงวะ
ไปกัดใคร
เนี่ยเห็นไหม ตีล้างสายก็กัดเนี่ยคอยดู
กัด กันนั่นแหละ
ไอ้ไอ้ตุ้มตุ้มมันมีแต่ไอ้ป๊อก
<laughs>
ไม่เอากูไม่ชอบ เออไม่ชอบก็ตีไปเรื่องของพี่ <laughs> ผมพาพี่พี่มา จุดที่มันมีแล้ว
ไม่รู้จะพูดยังไงเลย โคตรดื้ออะ
ทะเลาะกันทั้งวันน่ะ
<laughs>
ใครไม่เคย
เอาแล้ว
อยู่สิครับ
อุ้ยอยู่อุ้ยหักพอดี
อยู่สิครับ เอ้
ฟ้าทำอะไร
ย
อะไรอะเล่นอะไรอะ
เนี่ย ไอ้เหี้ย
เล่นอะไรอะ เล่นอะไรอะ
วัดวัดสายเข้าอยู่ในไอ้นี่
อะไรวะ
โอ้โห
บอกแล้วมึงไม่ได้หนี
ใหญ่เออใหญ่เออ
มึงไม่ได้หนีจะลงไปไหน
สี่ สี่กว่า เอาอะไรวะเนี่ย
เอา ลาก่อน
เอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้
สี่ สี่กว่าสี่กว่า
กัดได้ไงเนี่ย
เห็นไหม